ครับผมมื้อนี้ก็ มาตกปลาคือเก่า เนาะครับ มื้อนี้สภาพอากาศก็ครึมๆครับผมบ่มีแดดครับแดดบ่ทันออกเลย ตอนนี้ สิเกือบเที่ยงแล้วไหมครับแดดบ่ทันออกอยู่ <laughs> เอา ก็ดีกันครับบ่ได้ใส่ห่มบ่ได้นั่นเนาะครับ ลมแฮงครับมื้อนี้ครับ ลมมาเรื่อยๆครับเทื่อคอยเทื่อแฮงเนาะ ทางนี้มีนักตกปลาหนึ่งท่านครับผม เพิ่นนั่งชิงหลิวอยู่มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นติดธุระอยู่ว่าซั่นมีเวลาบ่หลายว่าซั่น ส่วนทางนี้ก็ มีนั่งชิงหลิวแล้วก็ นั่งชิงหลิวรอตะกร้อหน้าดินเนาะครับ ถัดไปทางพุ่นก็มีอีกสองท่านครับผม มื้อนี้ อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็มาครับเพิ่นอยู่พุ่นพูนพุ่นนะครับเพิ่นอยู่ไกลๆหมู่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดรอบแลงเนาะครับ จั่งสิไปย่าง เบิ่งเพิ่นครับจั่งสิเช็ครายงานให้เบิ่งว่า มื้อนี้ เป็นจั่งใดเนาะครับสภาพ มีหลายท่านครับสงสัยครับว่าสปิ๋วกับชิงหลิวมันต่างกันจั่งใดเนาะครับ มื้อนี้ผมมาทั้งสองอย่างเลยครับทั้งสปิ๋วทั้งชิงหลิวไปเลยครับ มื้อนี้ครับ ไขข้อสงสัยไปเลย การ เล่นชิงหลิวก็คือคันไม้ไผ่เอาง่ายๆเปรียบเทียบเนาะครับคันไม้ไผ่บ้านเราธรรมดาครับ กับสาย ก็สิมี safety ช่วยเหลือครับผมอันนั้น ส่วนคันสปิ๋วนี่ก็เป็นคันเบ็ดติดรอกเนาะครับ บ่จำเป็นต้องมี safety เพราะว่า ในรอกมันมี เบรกอยู่แล้วครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่คันชิงหลิวครับนี่สปิ๋วครับ นี่ครับ ถ้าใส่รอกสปิน หลายท่านอาจสิงงว่าเป็นหยังคันสปิ๋วผมเป็นลักษณะนี้เนาะครับ อันนี้เดิมปกติมันเป็นคันฟลายไหมครับผม เป็นคนเล่นฟลายนะครับ ฟลายครับบ่แม่นฟลายเด้ครับ ฟลายที่แปลว่าแมลงครับ ส่วนรอกอะติดอยู่ในกระเป๋าเนาะครับถือมานำอยู่เด้รอกก็ได้ ก็ เอา คันสปินรอกสปินใส่ เพื่อให้มันตีสายออกได้เฮ็ดระยะได้แน่เนาะครับ ถ้าเป็นรอกฟลายก็ มันก็สิตก บ่ได้ระยะปานใดครับระยะก็ถือว่าใกล้ๆเนาะครับ ก็บ่ไกลครับ เอาก็ มาลองลุ้นกันครับ ผู้ใดมีหยังสงสัยอิหยังจั่งใดก็ คอมเมนต์ไว้เนาะครับ เดี๋ยวสิมา ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ก็เงียบๆอยู่ครับปลาบ่ทันได้นี่ปานใด มันหนาวบ่บ่นะครับ เซียนเปิ้นทางข้างเพิ่นก็หมู่อยู่ทางข้างเพิ่นก็ โตขึ้นได้อยู่ฝั่งทางนี้เพิ่นก็เอาขึ้นเรื่อยๆเนาะครับ ทางนี้ก็คือกันครับผม แต่ว่าของผมนี่ยังเงียบอยู่เพราะว่า เบิ่งบ่ทันครับ2คันครับ บ่ไหวครับ เป็นยังยากอยู่ครับสิได้เอาขึ้นจักคันอยู่ดอกครับ นี่นะครับคันฟลายครับ คันฟลายติด รอกสปินเนาะครับรอกอันตรายครับ ปกติผมตกสปิ๋วมาก็หลายปีเนาะครับ เดี๋ยว รอกฟลายบ่ครับรอกฟลายมันหน้าตาจั่งใดวะครับเดี๋ยวผมออกมาให้เบิ่ง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอแกะแป๊บนึงครับ นะครับนี่เป็นรอกฟลายครับผม นี่เป็นรอก
ตายดับแล้วเบิด
เบอร์
น้องมือนี่
3ครับผมเบอร์3เบอร์4โอ้เบ็ดของ
โอ้มันเตรียมพร้อมแล้วตัวนี้
โอ้ยลีลาอยู่หัน นี่รอกเบอร์34นะครับ ส่วนนี้จะเป็นรอกเบอร์56ครับผม นะครับ
เพื่อนผู้เพื่อนมาหนาไม่นะ
พูดถึงความใหญ่มันต่างกันเนาะครับ
หนาไม่เพิ่นเขาดีเด้อ
ครับผม เดี๋ยวผมจะตีรอกใส่กับ คันอันนี้ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต หมุนรอกแป๊บหนึ่งครับ ถ้าใส่รอกสปินนี่มันสิทำระยะได้ไกลกว่านะครับ เพราะว่ารอกไฟมันอันนี้นะครับ
มาขั้นเดียวนี่แย่เลย
เนาะครับ คันฟลายครับ รอกฟลายรอกฟลาย
อยากมีโทรศัพท์อยู่ วัดป่ามาติด
นี่ครับผม ถามว่าฟลายเอามาตกสปิ๋วชิงหลิวจังซี่ได้บ่ติครับ ได้คือกันครับแต่ว่าต้องต่อสายหน้าครับ ต่อสายหน้า สายเขียวๆนี่เนาะครับต่อกับเอ็นเฮาออกมา ระยะจัก30 20ถึง30เมตรก็ได้ครับผม แล้วแต่ครับแล้วแต่ผู้ถนัดอันนั้น ส่วนตัวผมคันมื้อใดผมบ่นี่คันไปตกน้ำบ่ออั่น เหมาบ่แข่งบ่หยังธรรมดาผมสิเอารอกฟลายเนาะครับใส่ บ่อาศัยทำระยะครับ เอาเป็นแบบตกแบบข้างๆฝั่งเลย ครับผมถ้าถามว่าระหว่างสปิ๋วกับชิงหลิวอิหยังกินดีกว่ากันเนาะครับ อันนี้ก็บอกบ่ถูกเด้อครับ ต้องไปตกเองครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับว่าสิมักลักษณะใดเนาะครับ อันนี้ห้าม โดยส่วนตัวผม เอาที่สบายใจครับ เอาที่ชอบดีกว่าครับ สิได้อยู่กับมัน ส่วนตัวผมก็ชิงหลิวครับซะส่วนหลายเพราะว่าผมตกสปิ๋วมาหลายปีแล้ว เกือบ โอ้หลายปีอีหลีครับจักสิว่าจั่งใด <laughs> แต่ว่าถามว่าสปิ๋วกับชิงหลิวนี่ ผมให้เครดิตอันใดดีกว่าเนาะ ชิงหลิวนี่ก็โอเคครับ ชิงหลิวนี่ ซุมื้อผม มองทุ่นไกลๆบ่ค่อยเห็นเนาะครับ สมัยก่อนก็โอเคอยู่ ไกลก็มองเห็นนะครับ ก็เลยเล่นสปิ๋ว แต่ว่าหลังๆมานี่ บ่ค่อยนี่ปานใดครับ สายตามองบ่ค่อยเห็นเนาะครับ ก็ เหมือนมองบ่ค่อยเห็นดอก มองเห็นอยู่แต่ว่ามันได้จ้องปวดตาครับผม ก็เลยหันมาเล่นชิงหลิวเล่นระยะไกลนะครับ เป็นตกปลาน้อย เรื่อยเปื่อยไปครับ ได้ก็บ่นี่ ได้ก็โอเค บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ เอาสนุกครับ ก็เลยเล่นคันอ่อนๆพลิ้วๆนะครับ ส่วนคันสปิ๋วนี่ถามว่าต้องใช้คันแข็งส่ำใดหรืออิหยังจั่งใดก็ แล้วแต่ผู้มักอีกคือว่าเนาะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมมักคัน อ่อนครับ ผมก็เลยเอาคันฟลายที่ผมมีอยู่มาตก คันฟลายนี่ก็ ตกครับ ฟลายก็ตกครับ ผมตกทุกแบบครับ บ่ว่าสิเป็น สปิน เรดคัตติ้ง ฟลาย ชิงหลิว เทนคาระ ทานาโกะ ทุกสเต็ปครับ ที่เขาตกกัน ที่ยังบ่เคยตกก็มีแต่ตกปลาทะเลนี่แหละครับ บ้านบ่ได้อยู่ใกล้ทะเลเนาะครับ ผู้ใดมีอันใดก็ อยากเห็นการตกปลาแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ครับ กำลังว่าสิเปิดโรงเรียนสอนตกปลาอยู่ครับ สอนแบบ ชิงหลิว สปิ๋ว ฟลาย เทนคาระ ทานาโกะอิหยังต่างๆเนาะครับ เอาจั่งใดก็ จั่งมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับผมสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่ก็เป็น ข้อแตกต่าง ของระหว่างว่าสปิ๋ว กับชิงหลิวเนาะครับ มันต่างกันจั่งใด ถามว่า คันติดรอกฟลาย คันติดรอกฟลายเนาะครับ มาตกจั่งซี้มันก็คล้ายๆกับเราตกชิงหลิวแหละครับ เพียงแต่ว่า ฟลายมันมีเบรกเนาะครับ แล้วก็มันมีสายอยู่ในรอกของมัน มันก็ส่ำเรามี safety ติดกับคันชิงหลิวนะครับ ก็บ่ต่างกันครับ นี่ครับ แต่ว่าก็เอาที่ถนัดเนาะครับ ผู้ใดมีอุปกรณ์อิหยังก็ แต่ว่าเรื่องง่ายนี่สิสู้สปิ๋วบ่ได้เพราะว่ารอก ตัวนี้รอกสปิน มันจะทำระยะได้ไกลกว่าระยะคือระยะเราส่งเหยื่อเนาะครับ รอกฟลายนี่มันอยากโยนยากๆอยู่ครับรอกฟลายนี่ครับ ต้องแบบ ได้เต็มที่ก็ประมาณ ฟุต2ฟุตครับผม จากปลายคันไปเลยครับคือเราดึงสายออกแล้วก็โยนไปเนาะครับ อันนี้ก็บ่เห็นภาพครับต้องเฮ็ดให้เบิ่งคือว่าครับ ครับผมก็ ให้ ผู้รับชม ตัดสินใจเอาครับว่าสิ มักแบบใดเลือกจั่งใดเนาะครับ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างนี้ครับผมนี่มื้อนี้ก็สภาพเนาะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมหวังว่าคลิปนี้ สิเป็นประโยชน์บ่มาก ก็น้อยสำหรับ ผู้ตัดสินใจที่ว่าที่เลือกสิเล่นว่าระหว่างสปิ๋วชิงหลิว หรือสิเป็นเอาคันฟลายมาตก จะเอิ้นจั่งใดก็ช่างส่วนตัวแล้วผมเอิ้นฟลิวครับเพราะว่าฟลิวนี่ก็ฟลายเนาะครับก็ ฟลายก็เอา สระอากับตัวอันนี้ออกตัวยอยักษ์ออกเนาะครับก็เป็นฟลิวเพราะว่าทุ่นชิงหลิวแม่ครับ เอาสระอี มากับตัววอแหวนครับเป็นฟลิวครับ ก็ตกซ้ำตกแบบชิงหลิวนะครับ แต่ว่าเป็นการผสมติดรอกซื่อๆครับ ใช้ได้เบิดครับ สะดวกจั่งใดก็ เลือกตัดสินใจเอาเนาะครับ ครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะครับที่ฟังมา นี่นะครับมื้อนี้ก็ ผมมาหลิวก็สปิ๋วครับผม ครับขอบคุณครับ ครับผมนี่ก็เป็นอุปกรณ์เนาะครับที่ว่า ข้อแตกต่างของ สปิ๋วกับชิงหลิวครับผม ก็ ตัวนี้ก็ ติดฟลายได้เนาะครับเอา ฟลายใส่ได้ เอาฟลายมาตกแบบสปิ๋วก็ได้ครับผม ก็คือ คันฟลาย บวกรอกฟลาย แล้วก็ทุ่นชิงหลิวอีกทีหนึ่งเนาะครับผม เนี่ยครับชิงหลิวก็สิมี safety เพิ่มมาเข้ามาเนาะครับ ใครมีข้อสงสัยอหย่างจังใดก็ คอมเมนต์ไว้เนาะครับ